ดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องนกขุ่มนาพาม่วนจ้ามื้อนี้เฮาสิไปลาบหมาน้อยกินกันจ้ะเฮาสิมาหาวัตถุดิบจ้า เป็นอันเครือหมาน้อยเนาะจ้าเนาะเฮาสิไปเฮ็ดให้พ่อใหญ่พงเราเฮ็ดอันลาบหมาน้อยเล่าจ้ะได้ใบหมาน้อยแล้วเฮาก็มาหาใบยะนางต่อเนาะค่ะเนาะยะนางก็อยู่สูงสูงพุ่นน่ะค่ะใบใหญ่ใหญ่แล้วงามขนาดค่ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า
จ้ามื้อนี้เฮาสิพาลาบหมาน้อยจ้า เครื่องลาบเฮามีหยังแหน่พ่อใหญ่พง นี่ มีตะไคร้ต้นหอมมีก็มีหัวหอมกระเทียมจ้าที่เฮาโขลกไว้ อ่าเฮาก็สิลงมือลาบกันเลยค่ะ ใส่ตะไคร้ต้นหอมลงไปจ้าเฮาตำเอาเด้อจ้าเพื่อให้ได้ความใส่บักพริกผงลงไปจ้า ใส่ผงนัวลงไปจ้า สิมีน้ำปลาแดกกะเอาเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้า ขั้นตอนสุดท้ายค่ะเอาก็สิคนคนคนไปนะคะ มันสิเป็นโตแล้วค่ะมื้อนี้ฟ้าวคนมันสิเป็นโตแล้วจ้าก็สิมีต้นหอมกับบักถั่วจ้ะเฮาหั่นไว้แล้วคนลงไป
เฮาก็คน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 ไปเลยจ้า คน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 เข้าไปค่ะปลาแดกปลาร้าพริกข้าวคั่วหยังที่เฮามัก รสชาติใดเฮาก็เฮ็ดเอาเลยค่ะ คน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 
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พ่อใหญ่พงษ์จะพามากินลาบหมาน้อย เพราะว่าเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วกำลังเป็นวุ้นพอดีพอดีเลยพี่น้องโอ้ยกำลังเป็นวุ้นเลยพุ่นนะปาดอดสวยเลยบ่ดูพุ่นนะบ้าเอาจะคำก่อนเด้ออืมอืมกินผักจังหน่อยพ่อใหญ่ผักกาดกำลังเป็นวุ้นเลยดูดูอร่อยมากๆเลยอืมแซ่บหลายบรรยากาศกำลังดีๆเลยพี่น้องลาบหมาน้อยโอ้อืม วุ่นเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยเนาะด้วยใจ อืม อ่า แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ย ตอนหน่วยๆเลย กำลังแซ่บเลยพี่น้องอ่าแซ่บหลายแซ่บหลาย อืม มา เบิ่งคุณน่ะโอ้ย
สิเบิดถ้วยแล้วค่ะเฮาก็สิขอลาเท่านี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ ซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ ช่องนกขุ่มนาพาม่วนจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย